ใครที่เคยคิดจะติดตั้งโซลาร์เซลล์แต่ต้องถอดใจเพราะความยุ่งยากซับซ้อน วันนี้มีข่าวดีครับ เพราะว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่บ้านเนี่ยกำลังจะง่ายขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ เพราะมีร่างกฎหมายใหม่ที่เตรียมจะเข้ามาปลดล็อกทุกอย่าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน เชื่อว่าหลายคนน่าจะพยักหน้าเลยนะครับ คือใจเนี่ยอยากจะติด แต่พอเห็นขั้นตอนเห็นกองเอกสารที่ต้องเตรียมแล้ว โห ท้อเลย ซึ่งความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรง เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าของใหม่จะดีแค่ไหน เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าระบบเดิมๆที่เป็นอยู่เนี่ยมันมีปัญหาอะไร แล้วปัญหานี้ก็ไม่ใช่ว่าเราคิดกันไปเองนะครับ แต่ในตัวร่างกฎหมายเองเนี่ยเขายอมรับกันแบบตรงๆเลยว่า ระบบที่ใช้อยู่ทุกวันนี้มันทั้งซ้ำซ้อน ล่าช้า แล้วก็สร้างภาระให้กับประชาชนเกินความจำเป็นจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าอยากจะติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านสักชุด ต้องไปขออนุญาตจากหลายหน่วยงานมาก ซึ่งแต่ละที่ก็มีกฎของตัวเองอีก วิ่งวุ่นกันเลยทีเดียว ผลก็คือมันช้าครับ แล้วที่น่าแปลกใจกว่านั้นก็คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศเรายังไม่มีกฎหมายที่ออกมาเพื่อส่งเสริมการติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบจริง ๆ จังๆเลยสักฉบับ และเพื่อแก้ปัญหาที่ว่ามาทั้งหมดนี่แหละครับ เลยเป็นที่มาของกฎหมายฉบับใหม่ที่ชื่อว่า พระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งชื่อก็บอกชัดเจนเลยนะครับว่า เกิดมาเพื่อทำให้เรื่องนี้มันง่ายขึ้นโดยเฉพาะ นี่คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ คือการเปลี่ยนจากระบบขออนุญาต ไปเป็นระบบตามหลักเกณฑ์ มันต่างกันยังไง พูดง่ายๆก็คือ เมื่อก่อนเราต้องไปขอให้เขาอนุมัติ แต่ของใหม่เนี่ยแค่ทำตามกฎหรือมาตรฐานที่เขากำหนดไว้ให้ครบ ก็สามารถติดตั้งได้เลย ไม่ต้องไปนั่งรอให้ใครมาอนุมัติอีกต่อไปแล้ว ถือว่าเปลี่ยนเกมเลยล่ะครับ แล้วเป้าหมายใหญ่ ๆ ของกฎหมายฉบับนี้คืออะไรบ้าง หลักๆ เลยก็คือ 1. ช่วยลดภาระค่าไฟ 2. ทำให้การติดตั้งมันง่ายสะดวกแล้วก็ปลอดภัย 3. แน่นอนว่าเพื่อส่งเสริมพลังงานสะอาด และสุดท้ายก็คือการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศในระยะยาวครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้ว ว่าถ้ากฎหมายนี้ออกมาจริง ๆ ขั้นตอนการติดตั้งใหม่มันจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันเลยครับ จากที่เคยยุ่งยาก ตอนนี้จะเหลือแค่ 3 สเต็ปง่ายๆ เท่านั้นเลยครับ 1 คือติดตั้งตามมาตรฐานที่ภาครัฐประกาศไว้ ซึ่งจะรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียว 2 คือพอติดตั้งเสร็จก็ให้วิศวกรที่มีใบอนุญาตมาเซ็นรับรองให้ว่าแข็งแรงและปลอดภัยนะ และขั้นตอนสุดท้าย แค่แจ้งให้หน่วยงานทราบล่วงหน้าอย่างน้อย 30 วัน ย้ำนะครับว่าแค่แจ้งไม่ใช่การขออนุญาตเหมือนแต่ก่อนแล้ว ง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ โอเค พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วคำถามต่อมาก็คือ ไฟฟ้าที่เราผลิตได้เองเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง ซึ่งกฎหมายใหม่เขาก็กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ชัดเจนเหมือนกันครับ กฎข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือ ไฟฟ้าที่ผลิตได้มีไว้เพื่อใช้ในบ้าน หรือในอาคารของเราเองเป็นหลักครับ ไม่ใช่เพื่อการค้า อ้าว แล้วถ้าเกิดวันไหนแดดดีมากๆ ผลิตไฟได้เยอะจนใช้ไม่หมดล่ะ ไฟฟ้าส่วนที่เหลือจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง ขายได้หรือเปล่า นี่คือคำถามที่ทุกคนสงสัยแน่นอนครับ คำตอบคือ ขายได้ครับ แต่มีเงื่อนไขนิดหน่อย คือเราจะลากสายไฟไปขายให้บ้านข้างๆ โดยตรงแบบนั้นไม่ได้นะครับ กฎหมายกำหนดให้เราขายส่วนที่เกินเนี่ยคืนให้กับหน่วยงานหลักอย่างการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่ภาครัฐจะประกาศต่อไป ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของระบบไฟฟ้าโดยรวมนั่นเองครับ เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะกฎหมายใหม่นี้มองไปไกลถึงตอนที่แผงโซล่าของเราหมดอายุการใช้งานด้วย ว่าเราจะต้องจัดการกับมันยังไง ในกฎหมายเขาใช้คำว่าซากอุปกรณ์ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ฟังดูอาจจะยาวหน่อยแต่ความหมายก็ตรงตัวเลย ก็คือพวกแผงโซล่าอินเวอร์เตอร์หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ในระบบที่มันพังแล้ว เสื่อมสภาพหรือเราแค่ไม่อยากใช้งานมันอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับ และนี่คือเรื่องใหม่ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือพออุปกรณ์พวกนี้กลายเป็นซากแล้วเนี่ย จะเอาไปทิ้งรวมกับขยะทั่วไปไม่ได้เด็ดขาด กฎหมายบังคับเลยว่าเจ้าของมีหน้าที่ต้องนำไปส่งมอบให้กับศูนย์ที่เขารับกำจัดโดยเฉพาะเท่านั้น แน่นอนว่ามีกฎก็ต้องมีบทลงโทษ แล้วก็ไม่ใช่เล่น ๆ ด้วยนะครับ ถ้าแค่ลืมแจ้งก่อนติดตั้งก็อาจโดนปรับสูงสุด 5,000 บาท แถมมีปรับรายวันอีกต่างหาก ถ้าติดตั้งไม่ได้มาตรฐานความปลอดภัย อันนี้โทษหนักขึ้นไปอีกปรับเป็นแสนเลยนะครับ แต่ที่หนักที่สุดเลยคือเรื่องการกำจัดซากอุปกรณ์ผิดวิธี อันนี้มีโทษถึงขั้นจำคุกได้เลยนะ แสดงว่าภาครัฐเขาเอาจริงกับเรื่องนี้มากๆ จะเห็นได้ว่าทั้งหมดที่ว่ามาไม่ว่าจะเป็นการทำให้ง่ายขึ้น หรือการกำหนดบทลงโทษที่ชัดเจน สุดท้ายแล้วมันก็วนกลับไปที่เป้าหมายใหญ่ของกฎหมายฉบับนี้ นั่นก็คืออยากให้ทุกคนเข้าถึงพลังงานสะอาดได้ง่ายขึ้น ช่วยลดค่าใช้จ่าย และสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับประเทศเรานั่นเองครับ คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ กฎหมายฉบับนี้จะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ปลดล็อกให้พลังงานแสงอาทิตย์เข้าถึงทุกบ้านในประเทศไทยได้จริงหรือเปล่า แน่นอนว่าตัวกฎหมายดูมีศักยภาพมากครับ แต่ผลลัพธ์ในทางปฏิบัติจะเป็นอย่างไรนั้น ก็คงต้องรอดูกันต่อไป